สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะอยู่ kบองชัวร์ g นะคะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังค่ะสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำเดือดพี่น้องน้ำยะนางน้ำยะนางเขาปั่นหน่อยเนาะค่ะเนาะเดือดพดพดพด เขาใส่ อันนี้ต้มไว้แล้วค่ะต้มแล้วแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยยังแข็งแข็งอยู่ค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ หน่อไม้อ่อนๆพี่น้อง ใส่เข้าไปค่ะ มันละลายนี่นี่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ลงคลิปหลายมือพี่น้องยากยากจักแม่นยากอีหยังดอกค่าตะโควิดนี่แหละค่ะ ตลาดตะลี่ก็บ่ได้ไปค่ะ บ่กล้าไป เอามันก็เป็นโคโรอยู่พี่น้อง หลังจากเขาใส่นี่ไปเนาะค่ะเนาะ ตะไคร้ตะไคร้นี่เขาทุบแล้ว ทุบแล้วใส่เข้าไปค่ะ อันนี้กระชายเพื่อสุขภาพนะคะ เขาบอกว่ากินแก้โควิดค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ อันนี้เฮาสิมี เฮาสิมี เห็ดค่ะบวบแล้วก็ลูกโดดของเฮาเนาะอัน ชะอม แล้วก็ใบแมงลักค่ะ เอออันนี้บักพริกบักพริกเฮาโขกไว้แล้ว ใส่ลงไปค่ะแต่ว่าแกงหน่อไม้นี่อย่าใส่เผ็ดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮาไปกัดลูกโดดเอาพี่น้อง ใส่ไปค่ะ กดพี่น้อง ใส่กระทะไฟฟ้ามื้อนี้ค่ะ มันจังเดือดดี ปิดฝาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ปิดฝาไว้ อันนี้ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่ออันนี้เฮา เฮาปั่นเลยล่ะค่ะ เอาจังใส่เนาะค่ะเนาะ ก็บอกว่าแกงหน่อไม้นี่ใส่ปลาร้าหลายๆมันจังแซ่บ ใส่ปลาร้า ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฝนกระตกซุมือก็ฮ้อนซุมือ เดือดแล้ว ใส่เห็ดลงไปพี่น้อง ใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะ แจ่วบองกับบ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ ใส่ลงไป เห็ดเห็ดจักเห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดญี่ปุ่น เห็ดญี่ปุ่น ใส่ลงไปค่ะ กดบุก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  เพราะว่าอยู่บ้านเฮาเห็ดออกแล้วพี่น้อง ใส่ลงไป ปล่อยให้มันเดือดสักครู่พี่น้อง ให้เห็ดสุกนะคะเนาะ ให้เห็ดสุกเขาจังมาใส่บักบวบกับข้าวบวบเอ้ยข้าวเบื่อข้าวเบื่อเขาใส่ที่หลังโอ้ลืม ลืมชูรสค่ะ ชูรสนี่ขาดบ่ได้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าพี่น้อง ปลาร้าเฮาสิมากรอง สิมากรองเอา ย่าน ย่านกลางมันลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้มันเดือดซะก่อน อันใบแมงลักนี่ก็มาจากสวนเนาะพี่น้องเนาะเก็บมาจากสวนทุกบ้าน อันจริงๆแล้วเขาใส่บักบวบ บักบวบหอมแม่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันบ่มีเลยใส่บวบเรียงค่ะพี่น้องกระแซบคือกัน ใส่บวบเรียงกระแซบคือกันกะหวานเนาะค่ะเนาะบ่มียอดบักอื้อ บ่มียอดบักอื้อใส่เลย ใส่ซัมมี่ค่ะ ปลาร้านี่ ต้องหนักเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเดือดปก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  จริงๆต้องใส่ข่าน้ำจักหน่อยก็ดีแต่ว่านี่บ่มีข่าใส่ใส่ข่าอ่อนไหมค่ะถ้าใส่ข่าอ่อนนะมันสิแซ่บมันสิหอม กับแมงกินูนเนาะพี่น้องเนาะใส่แมงกินูนนำ กับจุจีบ้านเฮาแม้แต่ว่า อยู่นี่ก็จนปัญญาเนาะค่ะเนาะ จักสิเอาจุจีมาจะใส่มาใส่ เดือดแล้วค่ะเบิงเบิงเบิง กดบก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 ด้วยพี่น้องค่ะ หน่อไม้อ่อนค่ะ น้ำลายไหล <laughs> ว่าจะเฮ็ดอีหยังล่ะน้ำลายไหลสิเชื่อ ฝนตกเสมอพี่น้อง จริงๆต้องใส่เห็ดนางฟ้านางฟ้าเห็ดนางลมบาดเฮาเนาะค่ะเนาะกับเห็ดเฟืองแต่มันบ่มีก็เลยใส่เห็ดญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ลูกโดดเฮาสิใส่ไปเลยเด้อพี่น้อง บักพริก บักพริกอ่อน ให้มักเผ็ดก็กัดไปเลย นี่ ใส่ไปค่ะ อืม กำลังเดือดที่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเดือด อันนี้เฮาสิใส่อัน มันเดือดเดือดอยู่แต่ว่ามันบ่แห้งให้มันเดือดแห้งๆซะก่อนเนาะค่ะสิใส่อัน ใส่ข้าวข้าวเบื่อ แจ่วบองก็บ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องค่ะสั่งก็บ่ได้ส่งเขา บ่มีอุปกรณ์บ่มีอัน ไอ้นี่ พุ่นละ ซ่าๆจังหน่อยโควิดซ่าๆจังหน่อยเนาะค่ะเนาะจังสิไปซื้อมาเฮ็ด ขาดตอนหมด เอาล่ะเดือดแห้งแล้วพี่น้องเบิ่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 งอืดอืดแล้วเฮาสิใส่เฮาสิปรุงเลยนะพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวเบื่อไป บางคนบ่มักเด้อค่ะ แต่ว่านี่ใส่ใส่มันมันก็เหนียวดีมันข้นบางคนมันสิใส่แป้งเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาบ่เอาเฮาเอาข้าว ข้าวเบื่อนี่ก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเฮาแช่ แล้วเฮามาโขลก ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ อืมหอม หอมมาก น้ำลายไหล ใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะเขาใส่ปลาร้าค่ะพี่น้อง เทไปค่ะเทไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปได้หลายค่ะพี่น้อง ปลาร้านี่ ใส่หลายแห่งแสบหลายเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เฮ็ดก่อย เอาถ่าให้เขาเขาเบื่อเขาสุกจักหน่อย ใส่รสดีค่ะ ผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะใส่เข้าไป น้ำปลาตามด้วยน้ำปลานะคะ หอมกระชายค่ะพี่น้อง น้ำปลา ชูรสค่ะ เอาซ่อนไปใส่นอกบัดนี้ หาซ่อนกันพี่น้อง เลือกซ่อน ซ่อนตักชูรสหาย เดี๋ยวพอสิว่าใส่หลาย สองซ่อนซ่อนหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายว่าสัตว์ โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง ขออนุญาตชิมค่ะ ขอชิมก่อน ใส่น้ำปลาอีกจังหน่อย เพิ่ม กดบกบกพี่น้อง เพราะว่าเขาสิใส่บวบไหมคะถ้าใส่บวบเข้าไปแล้วมันสิจืดเพราะว่าบวบมันมีน้ำมันเดือดเนาะค่ะเนาะเขาใส่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ใส่บวบลงไปค่ะ จะแซ่บ ให้บวบซุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้บวบเขาซุกจักหน่อย อันชะอมนี่บ่ต้องใส่หลายพี่น้องเพราะว่า ใส่เพราะให้มันได้กินแหมอันนี้ไป ไปเก็บมาจากทั้งบ้าน ปลูกไว้ บ่ต้องใส่หลายค่ะแต่ว่าบางคนมันสิมากหลายๆแต่ว่า อันส่วนตัวนี่บ่มากหลายเด้อค่ะใส่เพราะให้มันได้กินไหมค่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ยอยากให้เห็นนำกัน อืม เห็นบ่คะกับปิดให้ให้บวบมันสุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบวบอัน ให้มันสุกจักหน่อยมันจึงแซ่บสนะมันสิขิว เก็บก่อนเด้อค่ะขออนุญาตเก็บด้วยค่ะพี่น้องเด้อ เอาฝาชูรสไปใส่ละ ปิดไว้ค่ะ เป็นตะแซ่บ เก็บก่อนค่ะ เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว พดบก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 ละ พี่น้อง เป็นตะแซ่บค่ะ ใส่ลงไปเนาะค่ะหลังจากนั้นเขาใส่บักบวบเขาสุกแล้วพี่น้อง บวบเขาสุกแล้ว เขาใส่ชะอมลงไปค่ะใส่ลงไปค่ะ สีสัน สีสันบันเทิงพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย แกงหน่อไม้ ใส่สารพัด ค่ะ เดี๋ยวสิไปกินข้าวเด้อพี่น้อง มาเด้อไผสิไปกินข้าวนำกัน ตัก เห็นบ่ค่ะ เดือด ตักใส่จานนี่มันจังได้หลาย ไปกินนำกันเด้อพี่น้อง เป็นไงค่ะยั่วยวนชวนฝันบ่พี่น้อง ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสิขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไปกินแกงหน่อไม้ก่อนเดี๋ยวสิยั่วพี่น้องเกินไปเนาะค่ะเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ kบองชัวร์ g นะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ